ไม่อยู่
สวัสดีครับกับผมร้อยตำรวจโทสังเวียนทุพรมข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนเป็นสายตรวจพลเมืองดีแจ้งเข้ามาทางโทรศัพท์ว่าพาไปจับไฮโล
เจ๊คนนี้เขาเป็นเมียครับกำลังพาตำรวจมาจับวงไฮโลที่ผัวตัวเองเนี่ยเล่นอยู่โอ้โหเฮ้ยมันทำไมอะเจ๊ทำไมทำอย่างนี้
ตำรวจนี่แหละค่ะมันอยู่ห้องนี้แหละค่ะ
เอ้า
ห้องนี้เหรอ
ใช่
คุณเคาะประตูเลย
โอ้โหถึงแล้วด้วยนั่น
ฉันเอง
เฮ้ยอย่าเปิดมันไม่ได้มาแต่เมียแกอย่า
เฮ้ยทำเลยไปเร็ว
เอาก็จับสิครับโอ้โหโดนหมดเลยทั้งวงเลยอะเรียบร้อย
ไปเอาตัวไปโรงพักไปเร็ว ไปโรงพักเลย
คุณตำรวจเดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งไป
ทำไมอ่ะ
อะไร
ขอด่าผัวสักนิดเถอะค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไปด่ากันที่บ้านก็ได้
คุณพระเฉียบแหลมมากถึงกับพาตำรวจมาจับผัวให้ยืนนิ่งๆให้ด่าโดยไม่โดนมันเตะโอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ยสุดยอด
ล็อกผัวเขาไว้แน่นๆเชิญอบรมเลย
เอาเลยเจ๊เต็มที่เขาล็อกแล้ว
นี่นะฮะบ้านช่องไม่กลับเงินทองไม่เคยส่งเสียคบแต่เพื่อนเลวๆเนี่ยเพื่อนดีๆทั่วทั้งแผ่นดินคบ
โอ้ อย่า ฮะ อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
แต่พวก คบได้ยังไงไอ้พวก
เฮ้ยด่าเพื่อนว่ะเอา
คบได้ยังไง ฮะ นี่แต่ก่อนนะที่มึงไม่คบไอ้พวกเพื่อน
เขาด่าแก
นะนี่ดีทุกอย่างเลยแล้วพอคบเพื่อนเร็วๆอย่างเงี้ยไอ้พวกหางแดงทั้งฝูงฮะดูสารรูปได้ไหมแต่ละคนเหมือนตะกรวดตะกายฝา
โอ้ อ้าวเพื่อนอีกวกมาเพื่อนอีกเอา โอ้โห
เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นมันด่าข้า พวกเนี่ยคิดทำงานทำการกันบ้างไหมเรื่องดีๆเนี่ยคิดเป็นไหมสมองเนี่ยฮะมันมานะมึงเอาแต่ลงรูลงไห
เขาด่าผัว นั่นโอ้โห
อุ้ยไอ้พวกอีไม่รู้ใครตัวไหน
โอ
ไหนส่ง้ให้มึงมาเกิดฮะตั้งแต่แม่พ่อส่งให้มึงเกิดนะน่าจะจับขี้เถ้ายัดปากให้มึงตายแต่เกิดเลย
ย มันด่าเละเลย มันด่าเพื่อนแล้วล่ะทีเนี้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วนั่นไงเอ้าโอ้โห
มันด่า มันด่า มันด่า
ใช่ฟังยังไงก็ด่ามันเฮ้ยพอเห็นใจเขาบ้างก็ผัวเขาดีๆมาเสียยับเยินเพราะพวกแกเนี่ยแหมก็ต้องมีแค้นกันบ้างสิเจ๊ก็เลยเผลอด่าไปอ่ะนะเอาอะจบ
ก่อนจะจับไปเนี่ยให้หนูขอด่าผัวได้ไหมด่าเฉพาะผัวนะเราก็ปล่อยให้ด่าก็ด่าวันนี้บ้านช่องไม่กลับเงินทองเงินอะไรก็ไม่จ่ายค่าลูกไปโรงเรียนก็ไม่จ่ายมาเล่นแต่ไฮโลต้องแจ้งตำรวจเลยขอด่ามันให้สะใจหน่อยเพราะด่าที่อื่นเดี๋ยวมันเตะเอาแต่ที่นั่งกันอยู่เนี่ยเร็วๆทั้งนั้นบ้านช่องไม่กลับเร็วๆชั่วๆนะอ้าวหายเจ๊ทำไมมาว่าพวกผมอีกไม่เกี่ยวไหนบอกว่าขออนุญาตด่าผัวไงเย็นเย็นไม่ต้องนะเขาด่าเฉพาะผัวเอาด่าผัวเนี่ยมันบอกนั่งที่นั่งเนี่ยเร็วๆกันทั้งนั้นเลย
ถือว่าเป็นการด่าที่คุ้มค่าเพราะเป็นการด่าสามีที่ด่าทีเดียวเจ็บทั้งวง
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทสังเวียนทุพรมข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของเรื่องด่าเพื่อนไม่ได้ด่าผัว
คดีนี้ไปดูมนุษย์ป้ากับแผนลับลวงพลางผ่านด่านตำรวจ
สวัสดีครับผมดาบตำรวจประสิทธิ์ม่วงดีจราจรสน.โคกรามนะครับก็มีวันหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตั้งด่านอยู่มีคุณป้าขับมอเตอร์ไซค์มา
ป้าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาเจอด่านเข้าเอาแล้วยังไงดี
ฮะ
ฮะ
โอ๊ย
เอาจะเอ๋
ตาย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 โอ๊ยโอ๊ย
เอายังไงไง
หมวกกันน็อกบ่ได้ใส่มาโอ๊ยสิทำจังได
ยังไงอะจังไดเอา
คือสิโดนจับแล้วล่ะเนาะโอ๊ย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 
ไงทำไง
ขึ้นออกแล้ว
อะ อะไรคิดอะไรออกฮะเอาเข็นว่าเข็นบนฟุตบาทด้วยเอ้ยยังไงอะ
อ้าว โอ้ ป้า
เอาตำรวจเห็นแล้ว
น่าสงสารว่ะ สงสัยมอเตอร์ไซค์เสียเฮ้ยไปช่วยแกเข็นหน่อยวะ
อ้าว ตำรวจคิดว่ามอเตอร์ไซค์เสียไปช่วยซะอีกไง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย ป้ารถเป็นอะไรครับเนี่ย
น้ำมันเบิดน้ำมันหมดเอ้าเข็นมาแต่ไกล
โอ้โหเฉียบแกล้งเป็นน้ำมันหมดน่าสงสารเลย ไม่ได้นะป้าไม่ใส่หมวกกันน็อกนะโอ้โห ป้านี่หลอกตำรวจซะแล้ว
เมื่อยหลาย
เฮ้ย
ปั๊มอยู่ใส่ล่ะ
ป้าเป็นคนอีสานดิ
คนอีสาน
อ๋อ
อ้าวคนอีสานเหมือนกัน
นี่เลยครับ ปั๊มอยู่ทั้งนานี่
ขอบคุณหลายๆนะคุณตำรวจ
เดี๋ยวผมเข็นซอยนะ
อ๋อบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องโอ้ย
เอา
ไม่ต้องช่วยเลยป้าแกลูกเล่นปะโถโอ้ยฝ่ากลางด่านทั้งไม่มีหมวกแถมตำรวจช่วยอีกโอ้โห
เห็นปั๊มแล้วล่ะโอ้โอ้
โอ้เดี๋ยวป้าเป็นตาลิโตนเดี๋ยวผมเข็นซอยไปฮอดปั๊มนี่มา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอ้
เอาไม่จะช่วยก็ไม่ช่วยเอา
ยขอบคุณหลายๆเด้อคุณตำรวจไปทำงานเถอะไปไปเถอะไปเถอะ
เอาป้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
น่าสงสารป้าว่ะ
ไปแล้วป้า
ให้เข็นซอยก็บ่ให้เข็น
โอ้ ไม่ต้องสงสารหรอก นั่นไงขึ้นคอมปั๊บสตาร์ทพ้นด่านไปสตาร์ทไปริ้วเลยฝ่าด่านไปเลยเว้ย
โอ้ย เฮ้ย ตัวตำรวจตัวดิ
เขาหลอกพี่นั่นแหละ
เฮ้ย
ถึงกับบินเลยแหมเว้ยไงตำรวจโดนเล่นสงงเลยเนาะ
เฮ้ย โอ้ยป้าเอ้ย ตัวตำรวจตัวดิ เฮ้ย
แกก็เลยเข็นบนฟุตบาทพอถึงด่านแล้วเยอะที่ตำรวจก็เลยถามว่าเอ้าคุณป้า รถไปเลยครับถึงไม่ขับแล้วอ่ะโอ้ยน้ำมันมันหมดเนาะก็จะไปเติมปั๊มด้านหน้านู่นแหละตำรวจก็ด้วยความเป็นห่วงนะแกก็เข็นของแกไปไปได้สักพักแกเข็นลงข้างทางตัดปืนปึ้งขึ้นไปเรียบร้อยไปโกยแนบเลยเพราะตำรวจก็โอ้ยมองไปกันหน้าเอ้าไปซะแล้ว
แบบนี้คงเรียกป้าเฉยๆไม่ได้แล้ว ต้องเรียกคุณป้ามหาภัยแล้วล่ะ
ขอขอบคุณดาบตำรวจประสิทธิ์ม่วงวันดีผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.โคกครามเจ้าของเรื่องป้าหลอกตำรวจ